จ๋า
ใครพี่มึง
อียักษ์
อ้าวเฮ้ยเอออีนี่ เดี๋ยวกูตบคนตาหลุดเลย
พี่ผีเสื้อ
ทำไม
น้องน้องยังไม่เคยทำอะไรพี่เลยนะ
เดี๋ยวจะลิบ
เออเออว่าเงินทองเต็มตัวอุ้ยตายตายฉันก็อยู่ของฉันนะเฉยเฉยยังไม่ได้เกินเลยจะว่าใคร
ใจเย็น
ยังไม่ได้เกินเลยจะว่าใครพี่ผีเสื้อจ๊ะพี่ผีเสื้อจ๋าพี่อย่าโกรธโกรธาน้องไปใหญ่ถ้าจะหวงก็หวงมันอยู่ที่บ้านจะออกมาประจานตัวเองทำไมทำไมไม่กดให้มิดปิดให้อยู่ทำไมไม่กดให้มิดปิดให้อยู่ปล่อยมันหลุดปากรูมาทำไม
ทำไม เฮ้ย นี่ ปากดีนะมึงอ่ะ
น้อยแน่
เอ้ยเออเออเอยเอ้ยเออเอยแล้วพรุ่งนี้กูจะไปเมืองเพชรไปซื้อเอาเบ็ดสักเจ็ดแปดคัน
ไปทำไม
เกี่ยวปากกระชังสี ให้อีเงือกตัวนี้ละให้คันให้คัน
เอ้ยเออเออเออเอยพรุ่งนี้กูจะไปเมืองกรุงและไปซื้อท่อนซุงสักเจ็ดแปด
ลูกเหรอ
เอามาทำไม
อัน
จะเอามาทำไมฮะ
ตัวเองเอามาทิมทิมแย่แย่ ให้ผีเสื้อต่อแหล่ให้คันให้คัน
เอ้ยเออเออเอยกูนั่งจ้องมองดูเฮ้ยนั่นลูกก็อะไร
ไหนรูไหนรู
กูเห็นรูมึงว่าเลื่อมเลื่อม สงสัยงูเหลือมแล้วเข้าไปชอนเข้าไปชัย
ไอ้เออเออเฮอเออเงย
เออ
ไอ้เออเออเฮอเออเงยอ่ะพรุ่งนี้กูจะไปกรุงศรีแล้วไปซื้อกล้วยตานีที่ลูกใหญ่ๆพรุ่งนี้กูจะไปกรุงศรีไปซื้อกล้วยตานี
เดี๋ยว
ที่ลูกใหญ่ๆพอไม่ทันแม้แต่ดันทั้งเปลือกให้อีนี่ตาเหลือกเงินตาควาย
โอ๊ย เอ้ยเออเออเออเอยเอ้ยเออเออเออเอยไปซื้อเงาะมาสักสองสามเกวียนกูจะซื้อทุเรียนสักสองสามตัน
มาจากสองสามตัน
เอามาตีตีตอบตอบ
ตอบตอบ
ให้อีพวกบัตรซบแล้วมึงหลบไม่ทัน
เอ้ยเออเอยพรุ่งนี้กูจะไปบางกอก
เออ
พรุ่งนี้กูจะไปบางกอกไปซื้อเอาก๊อกมาถ้าเจ็ดแปดอัน
ทำอะไร
เปิดตรงนั้นเปิดตรงนี้ให้น้ำท่วมหีจะได้หายคัน
อืม เอ้ย เอ้ยเออเออเอ้ยเอ้ยเออเอ้ย
พรุ่งนี้กูจะไปเมืองชน
ไปทำอะไร
ไปซื้อรถยนต์มาสักสองสามคันเออพรุ่งนี้กูจะไปเมืองชนกูจะไปซื้อรถยนต์มาสักสองสามคันคันที่หนึ่งวิ่งไประยองอีกคันที่สองมาสุพรรณอีกคันที่สามแล้วจะงามหรูวิ่งเข้าในรูมันจะได้หายไข้
อุ้ยจะปัญญาไปซื้อเหรอ ทำไม เอ้ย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 ว่าตอแหลกันตั้งแต่ในทองและอีพวกดอกทองแต่อยู่ในคันว่าตอแหลกันแต่อยู่ในทองอีพวกดอกทองว่าแต่อยู่ในคันอยู่ในกระด้งมึงยังหัดกระเด้ง แล้วพวกมึงเอาเก่งสำคัญสำคัญ ทำไม
เอ้ยเออเออเออเอยเอ้ยเออเออเออเอยแล้วพรุ่งนี้กูจะไปอังกฤษแล้วจะไปซื้อมีดมาสักอันสองอัน
พรุ่งนี้กูจะไปอังกฤษและจะไปซื้อมีด
ทำอะไร
เอามาตัดปีพระอภัย
ห้ามตัด
ให้พวกมึงเอาไปคนละครึ่งอัน
ไม่เอา สั้นก็สั้นจะแบ่งยังไงล่ะ
เอาทะเลาะกันอยู่ได้
สั้นก็สั้นจะให้กูตัดยังไงล่ะน่ะเล่มเลย
ก็ตัดเป็นแบ่งสามอันนึงเอาไปอันนึงเอาไม้ที่เหลือกูเอาไว้ใช้เองอ้าว
อ้าว พระเจ้าตา
นะ
ยังไงล่ะเนี่ย เออ
เอาไว้เอาไว้เป็นสัญ
เอาไหวแต่อีเนี่ยไม่ไหวหรอกดูตัวมันสิ
ทำไม เอาของคุณต้องใช้ของใหญ่ๆไงของมึงใช้ไม่เซียนก็พอแล้วโถอีหมากระเป๋า เออยังเอาไว้แก่ตัวดีละคอยชี้ช่องว่าหมดทั้งพวกทั้งพ้องกระยาลำพองใจทั้งไอ้ฝรั่งมังค่าตาน้ำข้าวว่าเจ๊กจีนแม่ต้องเอาเอามึงให้ตายแขกจามพามตอนวอนตายโหงจะหักคอโยนลงก็ทะเลใหญ่พางเขาเคี้ยวเคี้ยวกามันออกคำรามร้องพางเขาเคี้ยวเคี้ยวกามันออกคำรามร้องนั่นคือกองตาแดงนางแสงไฟ
เห็นไหมล่ะ
เอ้ย พระโยคีชี้นาว่าอุเมทำเกเรยิ่งนักอียักษ์ร้ายละห่วงผัวมัวเมาไม่เข้าท่ามาพูดมากปากกล้ากันเกินไปอียักษ์สาตาโตโมโหมากมาพูดมากปากเปราะหาเหมาะไม่มึงนี่นะมึง ทั้งหูตา ทั้งหูก็หนาตากระเรออุ้ย แล้วฟันใหญ่ปั้นเอ๋ยยังก็ฟันควาย อุ้ นมสองข้างอย่างไก่อีโปงยานโกงเตงหัวของเองจึงไม่เอาอุ้ยนาไม่อายเว้ย มึงก็ยังไปตามเขาอีกอุ้ยมาโพธนาว่ากูผิดในกิจกรรมอียักษ์ปากต่ำเลยอือใหญ่
รู้ได้ไงว่ากูใหญ่
โอ้กูแอบดูมึง
ว้ายหน้าด้านเป็นผู้ถือศีลทรงศีลมาแอบดูกู
กูไม่ได้แอบกูไม่ได้แอบดูมึงเฉยๆนะ
ทำไม
กูถ่ายรูปเก็บไว้ด้วยเดี๋ยวกูจะโพสในเฟซบุ๊ก
ว้า ยอีน่าเกลียดไม่รอให้กูถางหญ้ากูก่อนล่ะ
มึงนี่นะ อุ้ยมันไม่น่าดีจำจะต้องจำใจทำร้ายยักษ์จำจะต้องทำใจทำร้ายยักษ์อะไรมึง มึงเล่นอยู่เฉยๆมึงเล่นเยอะแล้วกูเล่นบ้าง อีห่า
เออเล่นให้มันเป็นแมนดูอีนี่เป็นตัวอย่างสิเนี่ย
ไป
ถึงจะแต่งผู้หญิงนะอีหาชิบหายหนวดก็ไม่โกน อะไร
มึงไม่ต้องรีบเล่นกันหรอก
เออ
ไอ้ชิบหายพรุ่งนี้แม่เขาให้เล่นกันที่คืน
<laughs> นี่หมายละพลังหมดแต่คืนนี้แล้ว <laughs> ทำไมไม่ไป
จำจะต้องจำใจทำร้ายยักษ์ให้ห่านหักกำราบแล้วขับไล่
ไม่ไป
อืม
เตะเลยเตะเลย
มึงอย่าลงมึงอย่าลงมึงอยู่นี่มึงอยู่นี่มึงอยู่นี่
เดี๋ยว
จึงเสกสายหมายกว้างมากลางคืนจึงเสกสายหมายกว้างมากลางคืนดังลูกปืนยิงยักษ์ให้บรรลัยโอม มุยมุยบานีบานีบาลาตาโอลาปโนกาลาโนไอเวโอ เป็นไงเป็นยังไงมึงจะไปไหม อ่ะมันไม่เป็นอะไรเลยอีนี่มันด้าน อ่ะอ่ะกูแบ่งไม้ให้มึงอันนึงนะ
หมายกรรมมาสองอันเลยไม่กลัว
เออ มึงไม่เข็ดเหรอ
ไม่เข็ด ฮะ
โอ้มันไม่ไปนะ
เฮ้ยเดี๋ยวทีม makeup กับทีม costume เอาเสื้อผ้ากันหน้าผมให้พี่เขาทีสิกูให้ขึ้นเล่นด้วยกันไหม
เออ
พระเจ้าตาเอาใหม่อีเนี่ยแป้งแคคงไม่ได้ต้องน้ำร้อน
ฮะ อ๋ออย่างมึงที่หน้าเนี่ยกูถามจริงแป้งมันหรือแป้งเท้ายายม่อมอีที่หายโอ้โห
มึงเคยโดนเหรอ
อะไรอะไร
อยู่ดีๆไม่ว่าดีอยากตายรอบสองอีเนี่ย
มึงจะไปไหม
ไม่ไป
ไม่ไป
ไล่มันไป
ขออีกรอบกูขออีกรอบโอ้ ยยักษ์ไอ้ มึงไปไหม มึงไปเดี๋ยวนี้ไปมึงไป ไปมึงไป มึงไปไปปุ้ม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  เออไปทันที ไปพวกเรา กลับกันไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวตาเนี่ยจะปกป้องทุกคนเองขอบใจมากขอบใจมากลูกตาลืมไปไป ไปพวกเราไปกลับกลับกัน กลับทุกคนแล้วครับกลับแล้วครับผม จบแล้ว จบแล้วครับจบแล้วครับ
เชิญนักแสดงด้านหลังด้วยค่ะ ออกมาด้วยค่ะ
พระเจ้าตาที่สองค่ะเชิญพระเจ้าตาที่หนึ่งด้วยนะคะ พระเจ้าตาที่หนึ่งตามไปเลยค่ะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะอย่านั่งเฉยนะคะ ใครปรบมือขอให้รวยค่ะ ค่ะ ยักษ์ที่หนึ่งเรียนเชิญไหมคะ แม่จะมีต่ออีกสักนิดนึงอย่าได้ลุกไปไหนนะคะช่วงต่อไปสนุกมากดิฉัน confirm ยักษ์ที่หนึ่งแล้วค่ะ เชิญยักษ์ที่สองค่ะ ยักษ์ที่สองค่ะ ค่ะ ต่อแถวยักษ์กันไปได้เลยค่ะสมาคมยักษ์แห่งประเทศไทยนะคะเรามีตั้งแต่ยักษ์ธรรมดาจนถึงยักษ์ใหญ่นะคะ นะคะ ยักษ์สวยที่หนึ่งค่ะ สื่อมวลชนค่อนข้างหนาแน่นนะคะยักษ์สวยที่หนึ่งเชิญค่ะ นะคะ ชัดมาเป็นพิธีกรเอาเถอะ นะคะยักษ์ที่สองเรียนเชิญค่ะยักษ์สวยที่สองปรบมือค่ะปรบมือค่ะ
อันนี้นะคะเป็นน้องเพาะกล้ารุ่นที่หนึ่งนะคะ
นะคะ
น้องปัชญาวลีมาลัยนาคน้องปอนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นเยาวชนเพาะกล้าที่เคยมาเข้าค่ายบ้านคุณแม่นะคะ แล้วก็มีแขกรับเชิญจาก the comedian มานะคะ วันนี้ อาค่ายทูบ้างค่ะค่ายทูค่ะน้องฉัดทีอะไรคะ
ครับ
ฉัดเชิญค่ะเชิญค่ะ ที่
จบไปแล้ว
เชิญค่ะเชิญค่ะสองทีเลยค่ะเชิญค่ะเชิญรับรางวัล
จ้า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 สองทีจ้า
ให้น้องก่อนให้นี่ก่อน
เออเอาคนอื่นก่อน
อ๋อทูทู
เอาพระอภัยพระอภัยมีกี่ชีวิตเรียงแถวเรียงมาเลยค่ะ
เรา
พระอภัยเรียนเชิญค่ะ อย่าชาร์จแกเข้ากล้องเขาจะถ่ายไม่ติด
ค่ะก็วันนี้นะคะสรุปแล้วก็คือเราเนี่ยได้รับความร่วมมือจากค่ายเพาะกล้าพันเก่ง แล้วก็จากคอมเมดี้ไลน์จากคุณ
ใช่ อาเป็ดอาเป็ดพ่อเป็ดเชิญยิ้มส่งมาส่ง
พ่อเป็ดของพวกน้องๆผอเป็ดด้วยนะคะอ่ะต่อไปเลยค่ะต่อ
สมาคม
มา
ไปเลย
พราหมณ์ค่ะสมาคมพราหมณ์ค่ะที่ออกก่อนนะเรียนเชิญค่ะ
พามอยู่ไหนลูกพามเร็วๆค่ะ
เอาเฮ้ยไวดิเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยผู้หญิง
ขอโทษค่ะ
อ่าและที่สำคัญเลยนะคะ ต้องขอบคุณดนตรีปี่พาทย์นะคะ ที่มาบรรเลงให้เราจากปี่พาทย์มรพรสุรสิทธิ์จากเพชรบุรีเลยนะคะเป็นเครือข่ายน้องพี่น้องของเราเองขอบคุณมากนะลูกนะ
ขอเสียงปรบมือให้ปีพาดด้วยค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
หนูเป็นใครลูก
ใช่เลยและที่สำคัญ
เออเออเออหนูเป็นพราหมณ์ลูก
ที่สำคัญนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมทั้งหมดนี้นะคะ จะสวยงามแบบวันนี้ไม่ได้เลยค่ะ ไม่ได้ความร่วมมือจากหัวหัวเรือใหญ่ของแม่บัวที่ส่งมาจากเมืองจีนนะคะ หอการค้าไทยค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
กองส่งเสริมศิลปะและวัฒนธรรมนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่เป็นเครือข่ายเพลงพื้นบ้านตลอดมานะคะต่อไปค่ะต่อไป
เอาค่ะ หนูเป็นใคร ศรีสุวรรณเรียนเชิญค่ะนะคะ
สุวรรณค่ะ
ศรีสุวรรณ
ให้แน่ใจว่าถ่ายติดนะคะ
ต่อเลยค่ะต่อเลยค่ะ
เรียนเชิญสมาคมผีค่ะ
อ่ะผีทั้งหมดต่อคิวเลยค่ะลูกผี
นะคะไม่ว่าจะเป็นตานีพรายนะคะหรือแม้ นะคะ
เราจะเราจะมอบรางวัลกันถึงตีสี่นะคะท่านผู้ชม
นะคะ
ต่อเลยลูกต่อเลย
เชิญค่ะเชิญนะคะ ยินดีด้วยลูกหนูเป็นผีสมบูรณ์แบบมากค่ะลูก
น้องๆนี่ก็ตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยนะคะ มาเข้าค่ายพอกล้ากันจนวันนี้เข้ามหาวิทยาลัยกันแล้วก็มารวมตัวกันเล่นให้ครูบาอาจารย์นะคะ วันนี้ มากันแต่ละที่ไกลนะคะ
ครอบครัวเงือกนะคะถัดไปเป็นครอบครัวเงือกนะคะ
อ่ะเงือกค่ะเงือกค่ะต่อคิวเลย
ขอเชิญพ่อเงือกค่ะพ่อเงือกค่ะ อ๋อโอเคค่ะแม่เงือกนะคะและลูกเงือกนะคะ
เกลียดมันน่ะไม่ให้ได้ป่ะ เกลียดคนตามันน่ะ
สื่อมวลชนค่อนข้างหนาแน่นนะคะดีใจมากๆ
ทีละกล้องนะครับทีละกล้อง
ต่อเลยค่ะต่อเลยค่ะต่อเลยต่อเลย
นะคะ สมาคมนางเงือกเชิญนะคะ ดีใจด้วยลูกหนูได้เกิดมาเป็นเงือกนะคะ
ต่อเลยค่ะต่อเลยค่ะ
เงือกที่สองและเงือกที่หนึ่งนะคะ ได้ เอาละค่ะเรียนเชิญ
หมดหมดยังลูกเงือกเงือกอ่าอาเซียนต่อเลยค่ะอาเซียนเงือก
อาเซียนแฟมิลี่นะคะ มิสเวียดนามค่ะ
เงือกนี่เป็นน้องๆจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยไม่ใช่เด็กเพาะกล้าแต่ว่าหัดมานะคะ เป็น
มิสเวียดนาม
หัดหัดเป็นน้องหัดใหม่แต่ว่าเล่นได้ดีทีเดียวเลยนะคะ ขอบคุณน้องๆมากเนาะอ่าค่ะ ขอบคุณแล้วค่ะสปอนเซอร์ใหญ่เลยนะคะหอการค้าไทยหมดยังลูกสิบชาติ
นี่ค่ะมิสคแมนะคะนางชื่อขยีขยมสมบายจิตนะคะ จากสั่งตรงจากพนมเปญ นะคะ
อ่าหมดยังสิบชาตินะคะ หมดยังคะ
น้องสร้อยเหม็นเซนมอยคำนะคะจาก
นักดนตรีเลยลูกนักดนตรีต่อคิวมาเลยนักดนตรีปิพาทมรพร
ลาออสค่ะ
ดนตรีนักดนตรีนักดนตรี
สุรสิทธิ์นะคะเป็นเครือข่ายน้องๆจากศิลปากรมาช่วยเหลือกันนะคะต่อเลยค่ะลูกต่อเลยไปเลย ต่อเลยลูกต่อเลย
เรียนเชิญปีพาดนะคะ
ขอบคุณมากนะคะที่มาไกลเนาะมีงานอะไรก็ช่วยเหลือกันตลอดเลยนะคะ อามาจากชะอำใช่เคยจับฝึกเพลงพื้นบ้านด้วยอยู่ศิลปากรช่วยเหลือกันอยู่นะคะ เรามีเครือข่ายอยู่เยอะนะคะสำหรับเพลงพื้นบ้านไม่ว่าจะเป็นศิลปากรหอการค้าไทยนะคะมหิดลเอ่ออะไรอีกจุฬานะคะอีกหลายที่เลย ธรรมศาสตร์ด้วยธรรมศาสตร์ลำปางโอ้ยลืมไม่ได้เลยนะคะอยู่ไกลกันทั้งนั้น อะไรนะคะ เวทีค่ะเวทีด้วยค่ะเวทีต่อเลยค่ะ backstage โอ้ยตายแล้ว
Backstage นะคะหลังเวทีนะคะ เวทีเวที
พี่พี่คะงานงานสักยันต์เมื่อวานนี้เขาเลิกกันไปแล้วนะคะ
เหมือนสไปเดอร์แมนเลยเมื่อกี้
หมดยังคะหมดยังคะอาต่อเลยค่ะ
นะคะ
เวที
เวทีนะคะ
ต่อเลยค่ะต่อเลยค่ะ ต่อเลยค่ะ
สื่อมวลชนยังหนาแน่นอยู่นะคะ
หมดหมดไหมคะหมดแล้วนะ หมดแล้วนะ กองเชียร์เอากองเชียร์ด้วย
ค่ะ เอานั่งรอไปก่อนนะคะ เดี๋ยวก็เช้าละนะคะ
หมดแล้วนะคะหมดแล้วนะคะ อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
อ่าตอนนี้จะเป็นช่วงเวลาของการชักภาพแล้วกันนะคะอ่าเร่งมือนิดนึงเดี๋ยวจะมีการแสดงต่อนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่ยังไม่รีบกลับบ้านก็เดี๋ยวชมกันต่อนะคะมีลูกศิษย์ลูกหาคุณแม่มากมายที่จะมาแสดงให้ดูแล้วก็พรุ่งนี้นะคะหลังจากงานไหว้ครูก็จะมีการแสดงของลูกศิษย์ลูกหาตัวเล็กตัวน้อยถ้าใครว่างก็เชิญมาร่วมบูชาครูแล้วก็ชมการแสดงของลูกศิษย์แม่กันได้นะคะ หมดยังหมดยังหมดหมดยังคะ
ถ่ายผมนี่นะถ่ายผม
เด็กๆอย่าเด็กๆเดี๋ยวมา บางลี่กี่คนคะ อ่ะบางลี่วิทยาค่ะ
เฮ้ยเก๊กเหนื่อยวะ กำลังจนอยู่
บางลี่วิทยาลูกบางลี่วิทยามาเลย ไปเลยไปเลย อ่ะบางลี่มาเลยลูกบางลี่มาตัวแทนมาพี่จิก็ได้พี่จิ
เหนียวแน่นจริงๆเลย
อ่ะบางลี่วิทยาค่ะตัวแทนจากบางลี่วิทยาขอบคุณน้องๆมากนะคะจากคุณครูพิสูจน์นะคะ อ่าหมดยังหมดยัง
ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ
อาอาวอาเร็วค่ะเร็วค่ะ รู้สึกจะพลาด เคลียร์กันด้วยนะคะ
ขอบพระคุณทุกแรงสนับสนุนนะคะ
ให้ยังให้ยัง comedian ให้ยัง อ่าโอเคค่ะ ถ่ายรูปดาราก่อนนะคะ นานๆน้องๆให้เกียรติมามีงานนะคะแล้วก็ตีรถมากันเลยบทก็เพิ่งให้ไปนะคะเก่งมากเลยเนาะเราก็มีโอกาสได้เข้าไปสอน the comedian นะคะของ Comedy Line เนาะก็ให้โอกาสพวกเราชาวเพลงพื้นบ้านเนี่ยได้เข้าไปเผยแพร่เพลงพื้นบ้านนะคะใช่
อ่า ค่ะก็ สองสาวนี้นะคะ ก็เป็นนักเรียนอย่าไปไหนละแกรับรางวัลก่อนสิเอออย่าดื้อ ชักภาพก่อนนะคะ อ่ะอ่ะให้เขาชักภาพกันให้เสร็จก่อน ก็คือว่าสองสาวนี้เป็น นักเรียนที่มีน้ำใจกับพวกเรามาก
ใช่ค่ะ
น่ารักกับพวกเราเสมอมา อาค่ะ อานะคะอันนี้มิสอะไรนะคะ
มิสเมียนมา
มิสมิส
มิสเมียนมาค่ะ
ค่ะ
มิส
พม่าค่ะ
นางชื่ออองซีรูบานเป็นน้องสาวขององซานซูจี
มิสอองซีรูบานนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ติดติดตามชมผลงานน้องๆกันได้ต่อไปทางทีวีนะคะเป็นไม่ว่าจะเป็นคุณสมหญิงเองด้วยนะคะคุณครูบุษบาจากช่องทรูวิชั่นคุณน้าสำลีเป็นคุณครูกิตอะไรนะ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ กินตูดค่ะ
คุณครูกิตติแล้วก็น้องเอ่อนางยักษ์แปลงอีกตัวหนึ่งนะคะนางยักษ์น้องข้าวตังเล่นเป็นไอไฟไอไฟ
ค่ะ อาค่ะต่อไปของ
ช่องทรูนะคะ
ของเจ๊ตูมที่น่ารักที่สุดนะคะขอบพระคุณมากค่ะ มีสิ
ค่ะสำหรับแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะตอนนี้ทางเจ้าภาพได้มีข้าวต้มเลี้ยงนะคะยังไงขอเชิญรับประทานข้าวต้มร่วมกันก่อนได้นะคะแล้วเดี๋ยวจะมีการแสดงต่ออย่าเพิ่งกลับกันไปไหนนะคะ
ค่ะ ค่ะก็จะมีพี่ๆนักร้องลูกทุ่งเนาะมี
ไปเราไปกันไหมคะ
มีน้ำใจมาแสดงให้เรานะคะ ก็ไปกันดิเราเธอให้รางวัลเราบ้างสิเรายังไม่ได้เลย
อ่ะเท่าไหร่ล่ะ
อะไรอ่ะ อาค่าสองคนนี้นะคะรูปละห้าสิบนะคะ เออเออ เอาเอาเป็นว่าท่านผู้ใดสนใจชักภาพเดี๋ยวชักข้างล่างดีกว่าเนาะอ่า
ค่ะข้างล่างได้ต่อเลยนะคะน้องๆยังใครสนใจถ่ายรูปต่อข้างล่างบอกส่วนตัวได้เลยหลังไมค์ได้เลยนะคะ
ค่ะชักชักภาพชักข้างล่างเนาะเดี๋ยวใครเดี๋ยวใครต่อแม่ แม่
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะหนูก็เป็นตัวแทนของน้องๆเพราะกล้าก็นำทีมโดยคุณครูสมบัติคุณครูโอลานนะคะแล้วก็เป็นตัวแทนที่คุณแม่บัวเนี่ยส่งมาจากเมืองจีนเลยถึงแม้ว่าตัวไม่อยู่แต่ส่งลูกศิษย์มาร่วมบูชาครูกันนะคะก็อุตส่าห์มาร่วมแรงร่วมใจเล่นเพลงทรงเครื่องกัน
ใช่ ค่ะ
สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนจริงที่มาร่วมชมเพลงการแสดงที่หาไม่ค่อยได้แล้วเนาะมีพวกเราเนี่ยสืบกันไว้นะคะแล้วก็เป็นเครือข่ายที่ใหญ่ทั่วประเทศเลย
จ้า ค่ะอ่ะงั้นในฐานะของเจ้าภาพนะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณน้องๆเพาะกล้าทุกๆคนน้องๆ comedian แล้วก็รวมถึงคุณครูแม่แม่บัวครูสมบัติครูโอฬารครูบาอาจารย์ทุกคนนะคะที่สร้างน้องๆกลุ่มนี้ขึ้นมาเพื่อสืบสานศิลปวัฒนธรรมไทยขอกราบขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านเช่นกันขอบคุณทุกคนมากค่ะเดี๋ยวพบกับการแสดงชุดต่อไปได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ถ่ายรูปพี่ชัด
พี่ป้องก็ยับหน่อยครับรถพี่ป้อง
ไม่ต้องอายหรอกนะ ไม่ต้องอายหรอก ที่เธอลื่นนะบอกพี่มาเลย ลื่นอ่ะ เพื่อนเราบอกว่าที่เธอไปเจ็บมาตรงนั้นใช่ไหมลื่นอ่ะ ไม่บอกพี่ เดี๋ยวพี่ก็ช่วย พี่ลงเองได้ไม่ต้องบอก เธอลงเองที่ไหนเล่า ไม่ใช่เอ้าจะลงบอกพี่ก่อน